ถ้าเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวแล้วก็มีเรื่องแน่
ลุงไม่สบาย ลุงหนาว
ลุงไม่สบาย ลุงก็ไปหาหมอสิคะ
ไปไม่ได้หรอก เจ้าของรีสอร์ทเขาไม่ให้ลุงผ่าน
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณลุงไม่สบาย ช่วยด้วยค่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
อ่ะ นี่ข้าวกับน้ำกินซะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันใจดำ แล้วก็อย่าเข้ามาในรีสอร์ทของฉันล่ะ ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวแล้วก็มีเรื่องแน่
ขับช้าจังเลยนะ
แหมแค่แล้วขับไว
น้องดาวลงได้แล้วลูกแล้ว มาเร็วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มีกระเป๋าเสื้อผ้าไหมคะ
มีจ้ะ อยู่หลังรถนะทั้งสองคันเลย
อ้าวออม สามีไม่มาด้วยเหรอ อ๋อ ลืมไป สงสัยเก็บน้องดาวมาเลี้ยง <laughs> อุ้ย ขอโทษนะออม ล้อเล่นขำๆ โฟม ฟองน้ำไปเอากระเป๋าลูกค้าไปเก็บไป
ค่ะ คุณเฟิร์น
เต็มที่เลยนะ ขาดเหลืออะไรก็บอกเราได้
ได้เลย
หลังเนี้ยเหรอ แล้วของเธอพักหลังไหนละออม
เห็นเฟิร์นบอกว่าบ้านหลังนู้นนะ
หลังสีชมพูนั่นน่ะเหรอ
ใช่
สวยดีนะ
อืม ก็เหมาะกับผู้หญิงสวยๆอย่างฉันกับลูกไง
อืมจ้าไปเลย
โห สวยมากเลยลูก
อุ้ยมีชิงช้าด้วยอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
คุณแม่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเดินไปดูตรงโซนบ้านทรงไทยนะคะ
ได้ลูก แต่อย่านานนะ เดี๋ยวจะใกล้เวลาทานข้าวแล้ว
ค่ะ คุณแม่ บ้านทรงไทยก็สวย เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า เอ๊ะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยนี่ คุณลุง คุณลุงเป็นอะไรไหมคะ
ลุงไม่สบายลุงหนาว
ลุงไม่สบาย ลุงก็ไปหาหมอสิคะ
ทางมันไกลลุงเดินไม่ไหวหรอกลูก
หู จริงด้วย มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย งั้นลุงก็ออกทางรีสอร์ทก็ได้ค่ะ ใกล้กับถนนใหญ่
ไปไม่ได้หรอก เจ้าของรีสอร์ทเขาไม่ลุงผ่าน
ฮะ อะไรนะ ป้าเฟิร์นน่ะเหรอ
ใช่ ลุงคุณเฟิร์นอ่ะเขาไม่ลุงผ่านเดินผ่านรีสอร์ทเขา
โห ป้าเฟิร์น
ฟองเอาขาหมูไปไว้ตรงกลางด้วยนะ
อาหารเราจะพื้นๆหน่อยนะ ไม่ได้เป็นรีสอร์ทหรูอะไร
ไม่เป็นไรหรอก
แค่นี้ก็ดีแล้ว
ใช่
เอ๊ะ แล้วน้องดาวไปไหนล่ะ หรือว่าไปตามหาพ่อ
เออ คงอยู่แถวๆนี้แหละ กินกันก่อนเลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวน้องดาวก็มา
งั้นไม่มีอะไรแล้วพวกหนูขอตัวก่อนนะคะคุณเฟิร์น
จ้าจ้าไปพักเถอะ
มามามากินกันเถอะฉันหิวแล้ว
น่ากินจังเลยเนี่ย
เออนี่น่าอร่อยเนาะ อืมเฟิร์นชีวิตเธอนี่ก็ดีจังเลยเนาะแต่งตัวก็ดูดีแถมยังเป็นเจ้าของรีสอร์ทอีก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แล้วตอนนี้พวกเธอทำงานอะไรกันอยู่ล่ะ
ฉันน่ะเหรอตอนนี้ก็ทำงานออฟฟิศอะอยู่แผนกบัญชี
หู ดีแล้วแหละ แล้วเธอละออม
ออมเขาอะเป็นถึงทนายเลยนะ
หู เนี่ยอย่าบอกนะว่าจะเอาไปฟ้องสามีเก่า ข้อหาฟันแล้วทิ้ง
ถามจริงเถอะเฟิร์น เป็นไรมากปะ กัดฉันตั้งแต่มาแล้วนะ ไม่พอใจอะไร ก็บอกฉันตรงๆก็ได้นะ
ออม เพื่อนกันแซวเล่นขำๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มีอะไรที่ฉันจะต้องไม่พอใจเธอ ขอสักข้อได้ปะ เพราะสารรูปอย่างเธออะไม่เคยสู้ฉันได้ สมัยเรียนฉันเป็นหัวหน้าห้อง เธอเป็นได้แค่รองหัวหน้าห้อง ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ เธอเป็นทนาย เคยว่าความใครชนะบ้างปะ
เฟิร์น
ถ้าไม่มีงานมาเป็นทนายประจำรีสอร์ทฉันก็ได้นะ
เอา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 กินข้าวกินข้าว
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณลุงไม่สบาย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
น้องดาวเป็นไรลูก น้องดาว ใครอะ น้องดาว ใครอะลูก แล้วเขาเป็นอะไร
ลุงที่เขาอยู่ที่ข้างๆค่ะคุณแม่ เขาไม่สบาย คุณแม่ช่วยพาเขาไปหาหมอหน่อยได้ไหมคะ
ได้ลูกได้
น้องดาวทำไมพาคนนอกเข้ามาในรีสอร์ทป้า
นั่นน่ะสิน้องดาว พาคนนอกเข้ามา แล้วทำไมไม่ขอป้าเฟิร์นเขาก่อนล่ะ
แต่คุณลุงไม่ใช่คนนอกนะคะ
เธอพูดอะไรของเธอ
น้องดาว หมายความว่ายังไงอะลูก
คุณลุงเขาเป็นพ่อแท้ๆของป้าเฟิร์นค่ะ
ฮะ อะไรนะ
จะให้พ่อเซ็นก็ต้องข้ามศพพ่อไปก่อน
หืม ข้ามศพเหรอ งั้นพ่อก็อยู่ตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องไปเหยียบที่รีสอร์ทหนู ยังไงโฉนดก็อยู่ที่หนูอยู่แล้ว ต่อไปนี้ต่างคนต่างอยู่
เฟิร์น
เธอนี่เร็วขนาดนี้เลยเหรอเฟิร์น
คืนโฉนดให้พ่อเถอะเฟิร์น
ไม่คืน ยังไงมันก็เป็นของหนูอยู่แล้ว ถ้าพ่ออยากได้พ่อก็ไปฟ้องเอา
เฟิร์น
แต่บอกไว้ก่อนนะ ค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องมันหลายตังค์นะพ่อ ตอนนี้พ่อยังไม่มีกินเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมพ่อ อึ้งเลยเหรอ
อ๋อเฟิร์น เธอเคยถามฉัน ว่าฉันเคยชนะคดีอะไรไหม คดีแบบเนี้ย ฉันกินเรียบมาหลายรายแล้ว
คดีอะไรของเธอเหรอ ออม
ก็คดีลูกเนรคุณโกงที่พ่อไง
อะอะไรนะออม
กีตาร์พาลุงไปหาหมอก่อน น้องดาวไปเก็บของค่ะแม่ ส่วนเธอนะเฟิร์น รอหมายศาลได้เลย และนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันชนะเธอ อึ้ง อึ้งเลยเหรอเฟิร์น นี่แหละ ผลของลูกเนรคุณ และไม่ต้องห่วงนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของลุง ฉันจะจ่ายเอง
จำไว้นะครับ พ่อแม่คือผู้มีพระคุณของเรา อย่าเห็นแก่ตัวเพราะแค่เรื่องเงินทอง จนหน้ามืดตามัว ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก จนทำให้ท่านต้องเดือดร้อน เพราะที่สุดแล้วคนที่ท่านหวังจะพึ่งพาเมื่อยามแก่เฒ่า ก็คือลูกๆอย่างเรานะครับ
นี่ที่ร้านอ่ะรับเราชนะไหม
เฮ้ยร้านอาหารแบบนี้จะสแกนเราชนะด้วย
นั่นน่ะสิจริงๆนั่งในห้องแอร์นี่มันดีไปป้าสแกนเราชนะออกไปนั่งข้างนอกน่าจะเหมาะสมกว่า
อยากกินก็ตามมาออกมากินข้างนอก
ไปนิ้งร้านน่าจะอยู่ซอยนี้แหละ
โอเค
ใครเหรอนิ้ง
หน้าคุ้นๆเหมือนคนรู้จักอ่ะ บิ๊ก บิ๊ก
นิ้ง นิ้งใช่ป่ะ
ใช่ นิ้งเอง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
นิ้งมาทำอะไรแถวนี้แล้วสบายดีหรือเปล่า
สบายดี พอดีเพื่อนนิ้งเขาเป็นผู้จัดการร้านอาหาร Lovely Family Cafe นิ้งก็เลยมาเป็นเพื่อน
อ๋อ
เราบิ๊กสบายดีเปล่า เอะ แต่ดูจากสารรูปแล้ว เป็นคนเก็บขยะหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อเปล่าบิ๊กก็ทำงานอยู่ที่ Lovely Family เหมือนกันแต่ว่าบิ๊กกำลังเอาขยะไปทิ้งอ่ะ
อ้าวเป็นคนทิ้งขยะของที่ร้านเหรอทำมานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่เปิดร้านนะครับ เอ่อแต่ว่าผมไม่เห็นคุณเลยนะครับ
พอดีฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกแต่ ถ้าเธอเห็นผู้จัดการแล้วเธอต้องทำยังไง
เอ่อ
เร็วสิฉันไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาฉันนะ
เอ่อครับครับครับ งั้นสวัสดีครับผู้จัดการงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทิ้งขยะก่อนนะครับ
ใครอ่ะเธอรู้จักคนทิ้งขยะด้วยเหรอ
ถ้าฉันบอกว่าเขาเคยเป็นแฟนฉัน เธอจะเชื่อไหม
ฮะ จริงๆก็ไม่เชื่อหรอกแต่เธอพูดขนาดนี้แล้วนิ้ง ทำไมเธอถึงไฟต่ำขนาดนี้อ่ะ
นี่แหละเป็นสาเหตุที่ฉันเลิกกับเขา เพราะเขาไม่ยอมบอกว่าเขาทำงานอะไร
อย่างว่าแหละเขาคงอายอ่ะ
แล้วที่สำคัญนะ แม่เขาอ่ะกีดกันฉันทุกอย่างเลย
โหกระจอกขนาดนี้ยังจะกีดกันอีกเหรอ
ไปไปกัน ไปร้านอาหาร Lovely Family Cafe กันดีกว่า
โอเค
ขอบใจจ้ะ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม เอาสปาเกตตีหมูสับก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
วันนี้กินอะไรดีอะ
สปาเกตตี้ไหม
ก็ดีนะ
ร้านนี้ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ยออม
อืมตอนแรกก็ว่าจะไม่มาสมัครหรอกแต่ว่าเห็นร้านมันสวยดีก็เลยมาสมัครอะ อะไรอีกอะนิ้ง
แม่แฟนเก่าฉันที่เล่าให้ฟังไง ที่ชอบกีดกันฉัน
อ๋อ ให้ฉันจัดการให้ไหม
ไม่ต้องดีกว่า ยังไงเขาก็เป็นลูกค้า
อืม เอ๊ะ แต่ฉันว่าเขามาคนเดียวให้เขามานั่งโต๊ะนี้ดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ โต๊ะนี้มันเล็ก เราไปนั่งโต๊ะใหญ่ดีกว่า
สปาเกตตี้ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
หูมีลูกเป็นเด็กทิ้งขยะกินสปาเกตตี้ด้วย
สงสัยเงินเดือนลูกชายคงหมดแน่ๆเลย
นี่ที่ร้านอ่ะรับเราชนะไหม
เฮ้ย ร้านอาหารแบบนี้จะสแกนเราชนะด้วย
นั่นน่ะสิ
รับค่ะ
อืม
เอ่อขอโทษนะคะ
อะไรเหรอหนู
เปลี่ยนที่ได้ไหมคะมาคนเดียวนั่งโต๊ะเล็กน่าจะเหมาะกว่า
เอ๊ะ หนูก็มากันแค่สองคน โต๊ะเล็กอะก็มีตั้งสองที่นั่งนี่
หนูเป็นผู้จัดการร้านที่นี่หนูขอสั่งให้คุณไปนั่งโต๊ะนู้น
ไปดีๆเถอะค่ะ อย่าให้ต้องออกแรงไล่เลย
อ้าวนิ้งสบายดีเหรอลูก
โทษนะคะ หนูไม่ใช่ลูกคุณ แล้วก็ไม่คิดอยากจะเป็นด้วย
นิ้ง
จริงๆนั่งในห้องแอร์นี่มันดีไปป้าสแกนแล้วชนะออกไปนั่งข้างนอกน่าจะเหมาะสมกว่า
หนูเป็นถึงผู้จัดการร้านอ่ะทำไมพูดจากับลูกค้าแบบเนี้ย
แล้วทำไมฉันจะพูดจาแบบนี้ไม่ได้ออกไปออกไปนั่งกินข้างนอกนู่น
ไร้สาระ
อยากกินก็ตามมา ออกมากินข้างนอก ออกมาสิ ออกมากินข้างนอก
นิ้ง แม่ เกิดอะไรขึ้นครับแม่
ผู้จัดการใหม่ร้านเนี้ย กับแฟนเก่าแกให้แม่ไปกินข้างนอก
ทำไมต้องทำขนาดนี้ล่ะครับ
หยุดนะเป็นแค่เด็กทิ้งขยะมาขึ้นเสียงกับฉันอยากตกงานหรือไง
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ จะเป็นเด็กทิ้งขยะ หรือผู้จัดการร้าน ก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณค่าความเป็นคน มันไม่ได้วัดกันที่อาชีพ จำไว้ด้วย
หืม ไอกระจอก ลูกเป็นเด็กทิ้งขยะ แม่สแกนเราชนะมิน่าล่ะ ตอนคบกันถึงปิดบังฐานะ ถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอก
โชคดีของเธอแล้วแหละนิ้งที่ไม่ได้เป็นสะใภ้บ้านเนี้ยไม่งั้นตอนแต่งงานได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งแน่
เกิดเรื่องอะไรกันคะ
มาก็ดีแล้ว เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอ่อ คุณ
ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
อืม
ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไล่สองแม่ลูกนี้ออกจากร้านนี้เดี๋ยวนี้
เอ่อ หนูไม่กล้าไล่หรอกค่ะ
ทำไมไม่กล้าไล่ ฉันเป็นผู้จัดการร้านนี้ จะมีใครใหญ่กว่าฉัน หรือว่าเธอ
เอ่อ ไม่ใช่หนูค่ะ แต่เป็นคุณบิ๊กเจ้าของร้านกับท่านประธานค่ะ
เจ้าของร้าน ท่านประธาน
ใช่ สิทธิ์ของประธาน ฉันไล่เธอออก
เจ้าของร้าน ท่านประธาน แล้วทำไมถึงสแกนเราชนะอะคะ
นั่นน่ะสิ
ท่านประธานไม่ได้จะสแกนค่ะ แค่จะถามว่าร้านเราเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า เพราะท่านประธานอยากให้ทุกคนที่มาทานร้านเรามีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ
หนูขอโทษนะคะท่านประธาน หนูเพิ่งมาทำงานวันแรกเอง อย่าไล่หนูออกนะคะ
จำใส่สมองไว้ด้วย คนที่จะมากินร้านนี้ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน ถึงแม้เขาจะสแกนเราชนะ เธอก็ไล่เขาออกไปกินข้างนอกไม่ได้
แล้วหนูล่ะคะ
ไล่ออก
นิ้งช่วยพูดกับแฟนเก่าเธอให้หน่อย
บิ๊ก เราคืนดีกันนะ
เหรอ เนี่ยแหละที่ฉันกีดกันไม่ให้ลูกฉันไปคบกับเธอ
เออ
วัน
ค่ะ ท่านประธาน
ถ้าเขาไม่สั่งอาหาร เชิญออกไปนอกร้าน
ค่ะ ท่านประธาน สั่งไหมคะ
ไม่กินเหล้าทำไงดีดับสิไปแล้ว
ใช่ค่ะเชิญ
จำไว้นะครับ ลูกค้าทุกคนเป็นผู้มีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าเขาจะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวยล้นฟ้าแค่ไหน เราก็ไม่ควรแสดงท่าทางรังเกียจเหยียดหยาม หรือแบ่งชนชั้นลูกค้า เราควรบริการอย่างเท่าเทียม จริงใจ ถ้าทำการค้าแล้วไม่มีลูกค้า ธุรกิจก็ไม่มีทางเจริญเติบโตได้นะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน